ผมคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่าผมจิตหลอนไปเองหรือเปล่าวะ หรือว่าเขาเป็นบ้าครับ ขนลุกจริง โอ้ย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  ก็กราบสวัสดีสวีดัตพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับผม ผมบอสkillintime ครับ และนี่คือสมาชิกใหม่ของบ้าน killintime ครับผม นี่คือน้องคุงครับ คุง คุงที่มาจากคุงไต่ใช่ไหม ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ พองหนอ พอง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  พอง ยุบยุบพองพอง โคตรเท่ ทุกคนครับ ทุกคนเคยบวชกันมาไหมครับ การบวชที่มันจะต้องมีการโกนหนวด โกนคิ้ว โกนคิ้ว โกนขนตูด โกนขน ประสบการณ์ที่จะเล่าอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมเคยพบเคยเจอมาเอง โคตรหลอนโคตรน่ากลัว ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเองนะ แล้วแต่พวกมึงจะเชื่อหรือเปล่า แต่ที่กูเจอคือเรื่องจริง ขน มันยังตั้งอยู่เลย เรื่องของเรื่องเนี่ยที่ผมจะต้องมาบวชเนี่ยทุกคน ก็เพราะว่าไอ้ที่จับใบดำใบแดงเนี่ยที่ผมจับแล้วได้ใบดำผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่ผมเนี่ยไปบนอะไรไว้ที่ไหนยังไง แต่ดันไปบนว่าถ้าผมจับได้ใบดำผมจะต้องบวชครับผม เอียงวะ อะไรวะ ซึ่งกูที่ไม่ได้เป็นคนไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนใดๆจากตรงไหนก็ไม่รู้ก็เลยต้องไปบวชครับผม โอเค ไม่เป็นไร พอดีเลย ผมโชคดีอย่างหนึ่งเว้ยว่าผมอ่ะเพิ่งลาออกจากที่ทำงานเก่ามาพอดี แล้วผมก็เลยตัดสินใจไปบวชแก้บนให้แม่ ให้แม่สบายใจ มันจะได้หมดเรื่องหมดราวไป เดี๋ยวถ้าไม่บวชแก้บนให้ ก็ไม่รู้ว่ากูจะต้องแก้ร่างหรือเปล่า แล้วถ้าแก้ร่างจะมีใครอยากดูกูไหม ลองบอกหน่อยสิว่าอยากดูกันไหมแก้ร่าง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปติดต่อที่วัดแห่งหนึ่งครับเพื่อจะขอบวชเนาะเอ่อวัดนั้นเนี่ยเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้าน เออขอไม่พูดชื่อแล้วกัน <laughs> ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอืมผมก็ได้ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสนะคะท่านเจ้าอาวาสท่านบอกว่าผมเนี่ยโชคดีมากเลยนะคือตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนมีงานอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าเป็นงานบุญที่แบบเป็นงานบุญใหญ่สักอย่างหนึ่งอ่ะคือผมก็เป็นคนไม่ค่อยทำบุญนะก็เลยไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรพวกนี้ผมรู้แต่เรื่องเภสัชถ้าเภสัชเนี่ยเต็มที่ไปเลยครับถามมาได้ทุกเรื่องซึ่งไองานบุญที่ว่าเนี่ยครับผมมันเป็นการบวชหมู่เว้ยทุกคนรู้จักการบวชหมู่ไหมปกติแล้วคนอื่นนะที่เขาบวชกันทั่วไปก็คือบวชกันแค่คนเดียวมีญาติพี่น้องมาแค่คนเดียวเฮ้ยแต่นี้บวชหมู่อะบวชหมู่ก็คือการที่รวมรวมคนเยอะๆมาบวชพร้อมๆกันเฮ้ยผมว่ามันก็ดีนะรู้สึกว่าเออถ้าบวชหมู่อย่างเงี้ยเราก็อุ่นใจป่ะรู้สึกว่าเอ้ยมีเพื่อนอยู่คอยช่วยเหลือกันคอยทำอะไรให้กันไม่ต้องเหงาไม่ต้องอยู่คนเดียวไม่ต้องกวาดวัดคนเดียวสบายแล้วกูคิดได้อย่างนั้นแล้วอ่ะจะรออะไรล่ะครับก็ตอบตกลงไปเลยสิครับผมว่าผมไปบวชเลยครับที่บวชเนี่ยไม่ใช่อะไรนะมีคนเยอะดีจะได้ไม่น่ากลัวกูป๊อตที่สำคัญถ้าบวชแล้วกูอาจจะได้ปาร์ตี้หมูกระทะด้วยก็ได้นะ ซึ่งไอพิธีบวชก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนมันก็คือแค่การท่องจำอ่ะเป็นการแค่ท่องไปเฮ้ยมีการท่องบทสวดว่าเออมันมียังไงก็อย่างเช่นมนุษย์โซซิเป็นมนุษย์หรือเปล่าผมก็ตอบได้อยู่แล้วอ่ะว่าผมเป็นมนุษย์ครับอามะพันเตแต่จริงๆอ่ะผมไม่ใช่มนุษย์ครับทุกคนผมเป็นซูเปอร์ฮีโร่แปลงกายมาผมโคตรเท่เป็นผู้ผดุงความยุติธรรม เท่ปะล่ะ ระหว่างการบวชเนี่ยผมก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะถึงแม้จะเห็นผมเป็นแบบนี้ผมก็ตั้งใจนะเห็นผมตั้งใจไหมบองบองบองมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมง ไอ้ระหว่างการบวชเนี่ยส่วนใหญ่ทั่วๆไปมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับทุกคนมันก็คือมีแค่การทำวัดเช้าทำวัดเย็นทำวัดก็คือการสวดมนต์นะก็จะมีบางวันที่ออกไปรับกิจนิมนต์บ้างก็คือมีไปงานบุญไปงานศพหรือว่าไปอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ด้วยความเป็นพระใหม่ครับทุกคนณตอนนั้นท่องจำยังไม่ค่อยจะได้เลยก็ทำแบบนี้ถั่วงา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 ดำน้ำไปครับโคตรเท่นี่การศึกษาที่ดีแล้วนะเห็นผมตั้งใจไหมแล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งครับทุกคนน่าจะเป็นคืนที่สามของการบวชครับหลังจากทำวัดเย็นแล้วเนี่ยก็อาบน้ำแล้วก็เข้านอนกันตามปกติครับทุกคนซึ่งกุฏิที่นอนเนี่ยครับก็จะเป็นกุฏิใหญ่ซึ่งเป็นกุฏิรวมครับทุกคนก็คือเป็นกุฏิที่ทุกคนที่บวชพร้อมกันวันนั้นน่ะเข้ามานอนด้วยกันทั้งหมดเลยครับซึ่งกุฏิที่ผมนอนกันเนี่ยมันก็จะเป็นกุฏิใหญ่เลยมีห้องน้ำอยู่ในตัวแต่ทีนี้เนี่ยคืนนั้นเนี่ยครับเวลาประมาณตีหนึ่งได้ครับทุกคนก็มีพระรูปหนึ่งครับพระองค์หนึ่งรูปหนึ่งเอออะไรสักอย่างอ่ะไม่รู้เหมือนกันเรียกไม่ถูกเอาเป็นว่าเรียกพระรูปหนึ่งแล้วกันนะน่าจะเรียกถูกนะคืนนั้นเนี่ยครับเวลาประมาณตีหนึ่งหรือประมาณ เวลาประมาณตีหนึ่งนี่แหละครับทุกคนผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันจำไม่ค่อยได้ครับพระที่เป็นเพื่อนกันครับที่นอนอยู่ข้างๆก็สะกิดผมแบบนี้ครับ แล้วก็บอกผมว่าปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวอะไปเยี่ยวเป็นเพื่อนหน่อย <gasps> ก็ผมก็เดินไปเป็นเพื่อนครับด้วยความที่ผมเนี่ยน่ารักสดใสมีความน่ารักอยู่ในตัวมีน้ำใจเราก็เดินไปเป็นเพื่อนครับผมคืองี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังห้องน้ำอ่ะเอ่อห้องน้ำเนี่ยตอนนั้นอ่ะมันมีอยู่ห้าห้อง แล้วปกติเนี่ยถ้าห้องน้ำเนี่ยมันไม่มีการใช้งานอยู่ใช่ไหมทุกคนนึกภาพออกไหมมันก็คือจะมีการแง้มอ่ะมันมันเหมือนจะแง้มอยู่แง้มแบบนี้ มันจะแง้มไว้นิดนึงเพราะว่ามันไม่มีใครเข้าแล้วมันไม่มีใครไปล็อกจากข้างในถูกไหมไอตอนที่เดินเข้าไปเนี่ยเออผมจำได้แม่นเลยว่าไอตอนที่เดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยทุกคนมันมีห้องน้ำอยู่ห้องนึงที่มันปิดอยู่ครับก็คือห้องแรกเลยผมจำแม่นเลยเดินไปเนี่ยห้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าห้องแรกเลยครับมันปิดอยู่และห้องนั้นอ่ะมันมีเสียงอาบน้ำอยู่เว้ยทุกคนก็คือเป็นเสียงอ่ะเหมือนมีคนอาบน้ำอยู่ในนั้นแปลกๆปะวะตอนนั้นก็คิดนะว่าเฮ้ยใครวะมาอาบน้ำตอนตีหนึ่งตีสองอ่ะ แปลกปะวะแต่ก็คงไม่แปลกมั้งเพราะว่าขนาดเราก็ยังเดินมาเข้าห้องน้ำก็ตอนตีหนึ่งตีสองอย่างนี้เลยนี่หว่าไม่แปลกหรอกคงไม่มีอะไรและพระเพื่อนที่ไปเข้าห้องน้ำเนี่ยแม่งก็เข้าโคตรนาน มันจะนานไปไหนวะแค่ไปเยี่ยวเนี่ยฮะกูว่ามึงไม่ได้แค่ไปเยี่ยวหรอกมึงไปนั่งขี้ด้วยมากกว่า หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีประมาณนี้แหละพระเพื่อนของเราเนี่ยก็เดินออกมาจากห้องน้ำเรียบร้อยแล้วโอ้โห มึงเข้านานจังเลยวะ ฮะฮะก็กำลังจะเดินกลับไปนอนกันละครับคือในระหว่างที่รอเพื่อนออกมาเนี่ยก็ได้ยินเสียงอาบน้ำตลอดจนกระทั่งเพื่อนเราเนี่ยเดินออกมาก็ยังได้ยินเสียงอาบน้ำนั่นอยู่ครับทุกคนทุกคนว่าผมควรจะทำยังไงดีครับณตอนนั้นก็ด้วยความวัยรุ่นนะครับน้องๆระหว่างทางกลับเนี่ยก็เลยพูดไปอ่ะพูดให้ห้องน้ำเนี้ยได้ยินเลยว่าหลวงพี่หลวงพี่มาอาบน้ำอะไรตอนกลางคืนวะอาบน้ำนานไปเปล่าแล้วก็เดินตรงกลับมาที่นอนเลยครับพอเดินกลับมาเนี่ยเชี่ย แม่งเล่าเองขนลุกเองว่ะเนี่ยทุกคนเห็นปะไม่รู้กล้องเห็นปะนะขนลุกจริงเชี่ยคือพอเดินกลับเข้ามาถึงเนี่ยพระทั้งหมดเลยเว้ยนอนกันอยู่ที่เดิมไม่มีรูปไหนไม่มีองค์ไหนไม่มีคนไหนเนี่ยไปเข้าห้องน้ำเลยครับ <gasps> มีแค่พวกผมสองคนที่เพิ่งเดินกลับมาแล้วใครอยู่ในห้องน้ำนั้นวะชิบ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 หายแล้วแล้วด้วยความสงสัยของพวกผมก็เดินกลับไปดูกันอีกรอบครับพอเดินกลับไปดูอีกรอบเท่านั้นแหละประตูที่ตอนแรกที่มันปิดสนิทอยู่เลยแล้วได้ยินเสียงนั้นนะมันแง้มเปิดอยู่เว้ยทุกคนแล้วมันก็มีน้ำไหลอยู่น้ำไหลอยู่หน้าห้องน้ำแล้วมันก็ค่อยๆแง้มคือตอนนั้นมันแง้มเพราะอะไรเราไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะเป็นลมหรือเปล่าไม่แน่ใจมันก็เอ๊ะอยู่อย่างนั้นน่ะทุกคนคิดว่าผมจะทำยังไงครับไม่ต้องพูดเลยครับผมกับเพื่อน รีบเพ่นกลับมานอนเลยครับไม่ไม่ไหวกลัวจริงวันนั้นอะ เล่าไปก็ขนลุกไปว่ะกลัวหลังจากนั้นพอเช้าวันถัดมาครับพวกผมก็ได้ไปถามพระทั้งหมดเลยที่มาบวชด้วยกันเนี่ยครับว่าวันนั้นเนี่ยมีใครเนี่ยไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าครับเวลาตีหนึ่งตีสองเนี่ยทุกคนก็พูดมาเหมือนกันหมดนะครับว่าไม่มีใครเข้าไปห้องน้ำเลยแม้แต่คนเดียวมีแค่พวกผมสองคนแค่นั้นที่เข้าไปห้องน้ำนั้นแต่ก็มีพระอยู่รูปนึงครับที่บอกกับพวกผมว่าเขาเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันเลยครับแต่ว่ามันเป็นคืนก่อนหน้าที่ผมจะเจออยู่คืนหนึ่งเขาไม่กล้าบอกใครครับทุกคนเพราะเขากลัวว่าจะมีคนหาว่าเขาพูดเพ้อเจ้อโม้หรือว่าเขาเป็นบ้าครับท่านคงไม่ได้เพ้อเจ้อหรอกครับเพราะผมก็เจอเหมือนกันไอ้ที่ผมถามเนี่ยผมก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าผมเจออะไรแปลกๆแบบนี้หรือว่าผมจิตหลอนไปเองหรือเปล่าวะไม่น่านะหรือกูหลอนวะ เอาล่ะทุกคนก็อยากจะบอกว่าเรื่องที่ผมได้เล่ามานะครับผมสาบานเลยครับผมสาบานด้วยเกียรติของลูกเสือสำรองสามัญเอกโทตีจัตวาอะไรก็แล้วแต่ผมสาบานเลยครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงครับผมเจอประสบการณ์แบบนี้มาเองจริงๆมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังก็แล้วกันนะจ๊ะ ใครไม่เชื่อก็ลองไปบวชดูแล้วกัน <laughs> สุดท้ายถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม love like กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สลายโตไซโยนาระ แยกย้าย